สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องกับแก๊ป Channel นะครับผม ในคลิปนี้ก็จะไปนำเสนอ tacticool นะครับผม เออ ตัวนี้มีตัวมาใหม่นะ มีตัวใหม่มาตัวหนึ่ง นะเดี๋ยวผมกดพร้อมก่อนนะฮะ โอเค ผมผมกดพร้อมแล้วนะ แล้วก็ท่านผู้ชมครับ ก็ต้องอย่าลืมที่จะกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์นะครับผม ให้กันเยอะนะฮะ ในส่วนของ YouTube นะครับผมก็กดติดตามในภาษาไทยและกด Subscribe ในภาษาอังกฤษนะครับผม ส่วนของ Facebook นะครับ กดไลค์นะครับ ชอบใจนะ เออ ให้กำลังใจกันนะครับ แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆดูกันนะครับผม ขอบคุณมากครับสำหรับช่องกอบแก๊ป Channel เดี๋ยวติดตามรับชมต่อครับ มากับคุณหลีนะ มากับคุณหลีนะครับสปปลาวลุยเลยครับผม เอาละครับมา ก็มาพบกันอีกนี้อีกทีนะครับ ในส่วนของหมวดโหมดเกมที่ต้องเล่นเป็นโหมดโหมดควบคุมนะยึดจุดนะ ต้องไปยึดจุดนะครับผมไปครับลุยเลยครับ มามากับคุณลีครับ ตอนนี้คุณลีก็บอกมานี่แล้ว มาคุณลีบอก เล็งก่อนให้ผมเล็งฮะอือหือไอตัวนี้เขาวิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้วคุณลี มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่ทันแล้วครับ <laughs> มันเป็นไงไม่เป็นไงจ้ะเจอชุด เจอตัวเด็ดอะ เอฟ สิบหก โหชื่อเท่ว่ะทำไมทีมนี้มันชื่อมันเป็นอย่างนี้วะ ผมเคยเจอรอบแล้วนะใช่ไหมเพื่อนๆ รอบเขาก่อนนู้นน่ะ มันชื่อมันก็จะประมาณอย่างเงี้ย เออ ชื่อเฟี้ยวดีนะ ผมว่า เป็นเหมือน อุ้ย โดนครับ โดนกับดักระเบิดไปทิ้ง ไม่เป็นไงครับ เดี๋ยวไปตามเพื่อนครับ Spitter นะ ใช้ Spitter แล้วก็ชุด Snake นะครับ เอาที่ผมโดนไปเป็น สักอย่างนะ <laughs> เดี๋ยวเล็งกันเล็งกัน คุณลีครับ มาคุณลีผมเล็งคุณลีไว้ไกลนะคุณลีผมอยู่หลังคุณนะครับผม อ่าโอเค อ่า ตอนนี้ที่จุด ที่จุดนะครับ ที่จุดอยู่นะโอ้ snipe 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 ครับโดน snipe แล้วโดน snipe แล้ว โดน snipe เยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอบแอบก่อนแอบก่อน มาเต็มเช็ด หมดเดี๋ยวก่อน มาครับซุ่มซุ่มมาแล้วซุ่มมาก่อนอ้าวเจอแล้วนี่ snipe แกจะมาหาผมเหรอ หรือว่ายังไง เออ มาครับดักไปก่อนนะ เห็นเห็นแล้วหนีไปอ่าหนีนะวิ่งหนีมานี่นะ วิ่งหนีมานี่นะ เห็นนะเห็นนะเห็นนะวิ่งวิ่งหนีมานี่นะซุปเปอร์อะไรนะมาไมโกะอะไรเนี่ยซุปเปอร์ไมโกะอ่ะเห็นไหม ชื่อนะครับชื่อชื่อเขานะ ซุปเปอร์ไมโกะนะเดี๋ยวเจอกันฮะเดี๋ยวเจอกัน snipe นะ Snake เหมือนกันครับผม มาครับบลิสบลิสเหรอเดี๋ยวผม ไปอย่างนี้กันดีกว่า มาครับ รอก่อนครับรอก่อนครับ รอก่อนแล้ว เออเนี่ย โอ้โหตาย โอ้โห แหมจะไปดักตานุ้ยก็ดักไม่ได้นะ เจอคุณซูเปอร์ไมโกนะ รอบผมสองรอบแล้วนะ รอบผมสองทีนะซูเปอร์ไมโกะนะเอาผมสองทีนะ เออเดี๋ยวเจอกัน มาครับซุ่มต่อครับคุณลีครับมาดูหลังให้คุณลีนะ support คุณลีอยู่ครับมาครับระเบิด ไปคุณลีไปเอาฝั่งนี้มาก็ไปมั่งเหมือนกันนะครับ มีก็มีอะนี่ก็มีอะเออไปหมดครับตอนนี้ ยิงมั่วยิงมั่วแล้วยิงมั่วแล้ว นะซูเปอร์มามาไมโกะนะครับซูเปอร์ไมโกะนะ เอ้าผมตกมาข้างล่างเฉย เดี๋ยวแกจะมาแถวนี้แล้วเดี๋ยวแกจะต้องมาแถวนี้แล้ว ดักไว้ก่อน เนี่ยดักฟันไปนะครับแต่ตัวตัวตัวใหม่มานี่คือแบบ ไอ้นั่นจัด ดีจัด คือ ยังไงอะแบบไอ ยิงทะลุฟันได้นะครับไอตัวใหม่มาเนี่ยมันยิงทะลุฟันได้นะ ตอนนี้ผม ดักตัวนี้นะครับ แหมเสียดายฟันหายช้าไปหน่อยเดียว ไปฝั่งนู้นนะไปฝั่งนู้นนะ ฝั่งนู้นโหสนุกสนานเลยอะเสียงปืนสนั่นแบบ อยากลงมือแจมจัง ไปสิ มาสิ แล้วก็นี่ต่อครับ มาสิจ๊ะ มาสิจ๊ะ มาครับโอ้โหโดนอีกแล้ว อุตส่าห์ดักแล้วนะดักไม่ได้นะ เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวรอเพื่อนมานะรอเพื่อนมาแป๊บเดี๋ยวเพื่อนนึงมา เออเนี่ยเอารถเอ้ยเจอรถชัยชนะหรือแพ้ไปพ่ายแพ้ไปโอ้โห เดี๋ยวใหม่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 อีกรอบเดี๋ยวใหม่กลัวที่ไหนอะ เอาแล้วมา <laughs> มาต่อฟ้าเปล่าครับคุณลี มากับคุณลีนะครับฟ้ากระเป๋า นะดันหมู่บ้าน ไปกลางดีกว่าไปกลางไปขึ้นเครื่องบินดีกว่าเออบอกคุณลีเดี๋ยวผมบอกคุณลีแป๊บ เนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายบอกคุณลี ลีครับลีลีไปกลางครับไปขึ้นเครื่องบินครับขึ้นเครื่องบินขึ้นเครื่องบินไปขึ้นเครื่องบินนะครับผมไป มาแล้วมาแล้วสองแล้วครับผมสองต่อครับสองต่อครับสองต่อครับ อ่าอ่าระวังนะครับเดี๋ยวจะมีมันจะมีพัสดุลงมานะมันจะแตกออก ต้องระวังนะครับตรงนี้โอเคมาครับ ต่อไปครับ ต่อไปนะเก็บไปโอ้ยไม่เป็นไงครับยังอยู่ได้อยู่นะ คุณลีเก็บเลยครับคุณลี มาสิครับ ก็มาสิครับแหมอยากจะให้อ่าเยี่ยมเลย เยี่ยมครับคุณลีเยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลยเก็บกระเป๋าไว้ครับคุณลีเยี่ยมเลยครับอยู่กลางอยู่กลางผมอยู่เครื่องบินนะคุณลีผมอยู่เครื่องบิน โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะไปไปที่เครื่องบินต่อนะครับ เอ้า คุณลีเรียบร้อยไปแล้วหรือเปล่าไม่ใช่นะเป็นอีกคนมึงเก็บกระเป๋าไปนะครับผมไม่ทันมองเหมือนกัน อ๋อครับซุ่มนะซุ่มไปครับตอนนี้ให้เขาซุ่มไปนะ ผมก็มาดักตานี้ต่อครับเอาสิจ้า เอาสิจ้า เห็นครับเห็นนะ เห็นนะจ๊ะเห็นนะจ๊ะ เห็นนะครับมาครับหันหลังมายิงต่อครับนึกว่าผมเดี้ยงมาแล้วไหมยังจ้ะ ไอตัวนี้มันอึด เออเนี่ยครับเก็บเก็บเก็บไปครับมามาครับ เอาต่อครับโอ้ โอเค ไปต่อแล้ว โอ้ไม่ได้นี่ว่า ลืมเอามาครับลืมเอามาโอเคไปต่อครับ มาครับลุยต่อเลยมาแล้วรอผมแล้ว ถอยหลังก่อนโดนพิษไปทีนึง โดนพิษไปทีนึงอ่ะผมมาโอ้โหลุมแล้วก็ระวังนะศพเขาเป็นพิษอยู่นะศพเขาติดพิษอ่าไม่ แม่บอกไม่ทัน เรียบร้อยไป มาครับ support ต่อครับฟันระเบิดนี่ดิ เอ้าทำไมอ่ะ เออนี่ วางอะไรไว้หนูหนูวางอะไรไว้จ๊ะหนูวางอะไรไว้จ๊ะ เอาครับ โอ้ย เค จี บี อ่ะคุณลี ฝั่งนู้น เค จี บี เลย คุณลีฝั่งนู้น เค จี บี เหมือนกันเลยเหมือนกันกับคุณนะ <laughs> เอาฮะต่อฮะ มาครับลุยลุยครับ มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ตอนนี้ผมไม่ได้เอาเคมอมาเลยอ่ะผมอยากได้เคมอจังเลยตอนเนี้ยมันจะดักได้นะ ดักนู่นดักนี่ได้เลยหลายอย่างนะมาครับต่อต่อแล้วต่อแล้วมาแล้ว ถอยหลังก่อน มามามาครับ เรียบร้อยไปหนึ่งเห็นนะ support ต่อครับ มาฝั่งนี้ไม่มีก็ต้องเราต้องเราต้องเป็นตัว support นะโอ้โหมาครับอีกทีนึงอุ้ยนิดเดียว อีกทีนึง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 อีกทีเดียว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 เอ้ยระวัง โอ้โห reload กระสุนสองรอบอะเสียดายจังนะถือมีดนี่สับคอแล้วหัวขาดแล้ว ดับเบิลยู ที เอฟ เลยนะครับตอนนี้ เนี่ยเนี่ยมาก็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 โอ้โหไม่ทันไม่ทันจริงครับไม่ทันจริง โอ้โหผิดพลาดไปนิดหน่อยครับไม่ทันจริง เดือดจัดเดือดจัดตอนนี้เดือดจัด โอเคครับ มาฮะ ผมไม่ได้เอาเคมอมาด้วยนะสิ เนี่ยผิดพลาดไปนิดนึงเพราะว่า ถ้าผมมีเคมอมาด้วยนะจะสนายวันนี้เราไปกับคุณลีครับไปแล้วไปกับคุณลีต่อครับผม ผมมาคุณลีต่อนะฮะตอนนี้ วิ่งกระดึบกระดึบมาครับไปคุณลีไปขวาผมออกมาซ้าย ครับ เฟียงเบิร์ด support ไปครับ ถือดาบ เฟียงเบิร์ดไป มาครับมาครับมาสิมาสิจ้าสับสักทีหนึ่งครับโอ้โหไม่ทันครับโอ้โหล่อผมก็เด่นเลยฝานนะล่อฝานผมก็เด่นเลยนะครับ ตอนนี้ คุณลีเจองานหนักแล้ว มาครับเดี๋ยวผมอยู่กลางดีกว่า อยู่นี่ดีกว่ามันส่องไกลดีนะมาตานี้ละ มาครับ ขยับขยับตัวไปครับขยับตัวไปฮะ คอยหาครับคอยหานะ คอยหานะไม่ใช่คาหอยนะนี่ มาครับ เบิดเฟี้ยงไปก่อนครับป่าหนึ่งปุ้มโอ้โห ผิดพลาดช้าไปน้อยนึง ช้าไปน้อยเดียวนะเราตัดสินใจผิดพลาดไปนิดเดียวนะเห็นไหมวินาทีเดียวนี่ โอ้โหเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนอนาคตเลยนะเปลี่ยนทุกอย่าง ไม่ทันแกตัวนี้ตัวนี้แกเด็ดจริงคุณแม็กซ์นะครับ เด็ดจริงนะ มาครับมาที่จ้ะ กระเป๋าอยู่ไหนกระเป๋าอยู่นี่หรือ ถ้ากระเป๋าอยู่นี่ก็ต้องไปนี่ครับ มาครับโอ้โหคุ้มกันมาได้รับชัยชนะไปนะครับผมตอนนี้ชัยชนะไปครับ เก้าเจ็ดหกแปด หกแปดเอ้ยเดี๋ยวนะเก้าแปดเจ็ดหกได้นะ เลขครบเลยสี่ตัวสลับกันไปสลับกันมานะ ได้เยอะครับ มาหรือต่อเลยไหมเดี๋ยวขอแวบนึงนะจ๊ะ <coughs> เอาแล้ว มารอบต่อนี้รอบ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 นี้ไม่ใช่รอบต่อนี้รอบต่อไปนี้นะครับมาเจอครับหมวดฟ้ากระเป๋าครับผมแอเรียสามเก้าเด็ดจัด มากับคุณลีอีกแล้วรอบนี้แบบไปเลยครับมามากับคุณลีนะ ไปแล้วไปแล้วครับ อุ้ยเบรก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 อุ้ยเบรกเบรก มาเลยจ้ามาเลยจ้าโอ้โหไม่ทันเหมือนกัน โดนระระดมยิงนะครับจากปืนกลนะ มา สนใจที่ไหนอะ รอต่อแล้ว มาครับเก็บเก็บครับเก็บครับต่อครับต่อต่อไปครับ อุ๊ยในนัดเดียวครับ ในนัดเดียวนะ โดนต่อเลยครับ ไปเลยเพื่อน ไปเลยครับ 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 เพื่อนมา support หน่อยดิ โอ้โห ไม่มีใครมาเลย ไม่เป็นไรครับ มาผมล่อต่อเลยครับ ตอนนี้ sniper มาข้างล่างดีกว่า ข้างบนมันเล็งไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ข้างบนมันไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่นะครับ ผมล่อข้างล่างต่อเลยครับ มาครับ คุณหลีถือกระเป๋าครับ คุณหลีถือกระเป๋าแหลมเลยแหลมเลยนะครับ คุณหลีครับ โหลีเด็ดจัดเลยลีโอ้โหชุดลีเด็ดมากครับ มาร่วมกันครับสองคนไปเลยลุย ลุยครับลุย มาครับ เราสองคนได้อยู่ reload นะฮะ reload มาดิจ้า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 ครับ เยี่ยมเลยครับ คุณลี เด็ดจัดเลยตอนนี้ มาครับ ต่อครับ แหลมเลย แหลมเลยครับ แหลมจัดเลยตอนนี้ผมอยู่ในพงหญ้านะ โอ้ตอนนี้แหลมแหลมจัดเลยครับ ผมอยู่ในพงหญ้านะ ผมซุ่มอยู่ ผมซุ่มยิงอยู่นะครับ คุณหลีก็ support ให้ผมนะครับ ตอนนี้นะ โอ้โห เป็นไงครับ สองภาษาเลยครับ ตอนนี้ เพื่อนๆในทีมมางงเลยครับ เจอสองคนนี้มาแบบนั่นหน่อยนึง นะฮะ มาครับ สองภาษาครับ ตอนนี้ ผมยิงได้นัดเดียวนะ โอเคครับ ไปต่อเลยครับ รอครับ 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 อย่างเงี้ย โอ้โห บีบ บีบ บีบนะครับ บีบให้มาทางเดียวอย่างนี้นะฮะ เราสามารถเก็บได้นะครับ แค่ระดมยิงไปในฝั่งเดียวเลยนะฮะ ตอนนี้ โอ้สนุกสนานขอบคุณคุณลีมากครับที่มา โอ้ย ระเบิดนะคุณลีระวัง โอเคฮะ ต่อเลย มา โอ้โห ได้รับชัยชนะไปนะ แบบ ร้อยต่อแปดมาคุณลีสะใจมากเลย คุณลีเก็บเก็บกระเป๋าผมยิงให้นะ แบบ อืม นะ คิดถึงคุณดิวจังเลย คุณดิวจ๋า <laughs> ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปนี้ของ GoftGrab Channel นะครับผม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวขอตัวไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า เอ้ย